สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอน รับผ้าคลุม Minecraft ฉลองครบรอบ สิบห้า ปีนะครับผม ก่อนอื่นเลยให้เข้าไปที่เบราว์เซอร์เราอะพิมพ์เว็บไปว่า minecraft อะ net ให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บ Minecraft อะพอเราเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดไปตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงไปอะค่อยๆเลื่อนลงไป ก็จะเจอกับหัวข้อผ้าคลุมตรงนี้ ให้เรากดรับไปอะปุ่มเขียวๆ โอเค พอกดเข้ามามันจะให้เราล็อกอิน ไอ ดี Minecraft หรือ ไอ ดี Microsoft ฮะแล้วก็รอสักครู่ฮะพอล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้ว มันจะขึ้นแบบนี้ อันนี้คือเราได้ผ้าคลุมมาแล้วเรียบร้อยนะฮะส่วนใครที่ขึ้น Error ให้เรากด logout ออกไปก่อนรอบหนึ่งนะ แล้วค่อยกดรับแบบเมื่อกี้นี้ใหม่ ปุ่มเขียวๆอ่ะ พอเรากด logout ไปเสร็จแล้วเรากดรับใหม่มันจะหายอ่ะไอ error นะนะ ส่วนวิธีดูก็ให้เรากลับกดกลับไปที่โปรไฟล์อ่ะ และให้เราเข้าไปที่ Change Skin นะ เลื่อนลงไปข้างล่างอ่ะ นี่ครับจะได้รับผ้าคลุมฉลองครบรอบ สิบห้า ปีมาแล้วนะฮะ ได้ทั้ง Bedrock และก็ JAVA เลยครับผม ยังไงก็ลองไปรับกันดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ